การละครั้งหนึ่ง ในสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมแห่งกรุงศรีอยุธยา มีพรานป่าชื่อพรานบุญ ออกล่าสัตว์ในป่าลึกบริเวณเขาโพลังกา ปัจจุบันคือเขาพระพุทธบาท ระหว่างทางพรานบุญประสบอุบัติเหตุ ถูกพิษบาดแผล ทรมานด้วยความเจ็บปวดและแสบร้อน เขาพยายามหาน้ำดื่มเพื่อดับกระหาย จนกระทั่งได้พบแอ่งน้ำใสสะอาด ไหลรินอยู่ใกล้รอยเท้าขนาดใหญ่บนแผ่นหิน ซึ่งมีลักษณะคล้ายรอยเท้ามนุษย์ ทว่าใหญ่โตเกินกว่าปกติ ด้วยความสิ้นหวัง พรานบุญจึงตัดสินใจลองใช้น้ำจากแอ่งนั้น ล้างแผลที่โดนพิษอย่างไม่คาดหวัง ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกลับเป็นปาฏิหาริย์ พิษร้ายในบาดแผลของเขาหายเป็นปลิดทิ้ง ความเจ็บปวดมลายหายสิ้น เหลือไว้เพียงความประหลาดใจ พรานบุญตระหนักได้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่น้ำธรรมดา และรอยเท้าที่เขาเห็นก็ต้องไม่ธรรมดาเช่นกัน ด้วยความสำนึกในบุญคุณ เขาจึงกลับไปเล่าเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์นี้ให้ชาวบ้านฟัง ข่าวการค้นพบรอยเท้าศักดิ์สิทธิ์และน้ำทิพย์โอสถแพร่สะพัดไปทั่วหัวระแหง จนกระทั่งล่วงรู้ไปถึงพระกาฬของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ซึ่งพระองค์ทรงเป็นพุทธมามกะ ผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง พระองค์ทรงตรึกตรองถึงเรื่องราวที่ได้ยินมา ซึ่งสอดคล้องกับพุทธประวัติที่กล่าวถึงรอยพระพุทธบาทที่ประทับไว้หลายแห่งทั่วโลก จึงทรงมีพระราชดำริที่จะเสด็จไปพิสูจน์ด้วยพระองค์เอง เพื่อคลายความสงสัย และเพื่อเป็นสิริมงคล สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมทรงจัดเตรียมขบวนเสด็จพระราชดำเนินไปยังเขาโพลังกาอย่างยิ่งใหญ่ ประกอบด้วยพระราชยาน ม้าศึก ช้างศึก และเหล่าข้าราชบริพารจำนวนมาก รวมถึงพระสกนิกรผู้เลื่อมใสที่ขอตามเสด็จไปร่วมแสวงบุญด้วย เส้นทางสู่ยอดเขานั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคจากป่าทึบ แต่ทุกคนก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธา ในที่สุด เมื่อเสด็จถึงบริเวณที่พรานบุญได้ชี้บอก สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมก็ได้ทอดพระเนตรเห็นรอยพระพุทธบาทขนาดใหญ่ ประทับอยู่บนแผ่นหินอย่างชัดเจน มีลักษณะครบถ้วนตามคัมภีร์พุทธศาสนา มีอักษร จารึก และมีน้ำทิพย์ไหลรินอยู่ไม่ไกล พระองค์ทรงเปี่ยมล้นไปด้วยความปิติยินดี และศรัทธาอย่างสูงสุด ทรงก้มกราบลงแทบเบื้องพระบาทด้วยความเคารพอย่างหาที่สุดมิได้ เหล่าข้าราชบริพารและพระสกนิกรต่างก็พากันแซ่ซ้องสรรเสริญในบุญญาธิการขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และอัศจรรย์ใจในปาฏิหาริย์ที่ได้ประจักษ์แก่สายตา